ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ายันแม็คโครด่วนนะครับ ถอยเข้ามา ถอยเข้ามา ซ้ายห่างขวาห่าง หลังดูเอาเอง <laughs> เลย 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 มาทางนี้เลย เอาจ้าในปีรถสั้น เฮ้ย จอดจำกรีมเฮ้ย
มา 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 นี่หักเลย หักเลย
เลย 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 เลย
หักหมดเลย
ลงเลย เลย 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 ทีมงานเสี่ยเอ๋นี่ โอ้ ไปโยได้หมดตรานี่
ได้สต็อก
น่าจะได้สต็อกตู้บ่เนี่ย ได้ข้างนอกสระเฮ้ยนี่
สต็อกไว้ 550
<laughs>
ขายได้ 400
โอ้ นี่อะไรนี่ โอ้ หอย โอ้ หอยใหญ่ๆ เลย ผมตักไหม แล้วเราเทอะไรในรถกว่าจะเข้าเองตักเกือบหมดแล้ว
ดูก่อนไงว่า
เดี๋ยวคอยดูก่อนดิ เออ ไอ้นี่
กมลหน่อย ถามว่าดินเหนียวอ่ะ แต่มันร่วน เที่ยวละ 500 เอาไหม
ฮะ นี่เลย
เอาอย่างนี้ 550
นี่ได้ที่จีโมตรา ฮะ ได้สต็อกตู้บ่
อันนี้สต็อกตู้ ตู้หุย ซอยสมุย
อ๋อ
สมุยนะ
បាទ
โอ้ ช่วงนี้หน้าฝนก็
สต็อกไว้ก็มาไกลเลย
เออ
បាទ បាទ ด้วย อันนี้ถ้าได้กี่วันแล้วบ่ ได้กี่มาจากตู้ด้วยบ้างไหม มันได้กี่ต่อเนาะ
เออ
รากหมด ใหญ่ใจเหมือนกัน
อ่ะ มาดูทีมงานเสี่ยเอ๋นะครับ ว่าจะอยู่หรือจะไป อ่ะ ถอยเลย ถอยเลย ซ้ายห่างขวาห่าง หลังดูเอาเอง เลย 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 เหยียบเต็มที่เลยลูกพี่ อ่ะ ถอยมา ลูกพี่ เหยียบ สงสัยไม่กล้าเหยียบ เออ โอ้ ไม่กล้าเหยียบนี่หว่า ใจไม่ถึงครับ ไม่ว่ากันนะครับ ไม่ต้องกลัวจมนะครับ แม็คโครอยู่ตรงนี้ทั้งสองคัน รถแค่นี้นี่ดึงแป๊บเดียวครับ นะ รถโม่ปูนนี่ ปูนยังเต็มโม่ยังดึงมาแล้ว แค่นี้นี่ประมาณ 7-8 ตันนะครับ รวมกันเนี่ยก็ประมาณนั้นแหละ เราดึงได้อย่างสบายๆ เลย อ่ะ เสี่ยบอมจัดไป โอ้ เสี่ยบอมนี่อุ้มเต็มอุ้มเลย โอ้ บุ้งกี๋นี่ประมาณ 9 บุ้งกี๋ต่อ 1 คิวนะครับ อ่ะ เสี่ยเอมาแล้ว แหม รถดำสวยๆ นี่ แต่งหล่ออย่างนี่เลย แต่คันนี้นี่น่าจะแรงนะ เพราะท่อใหญ่ เอาเต็มที่เลย เอาถึงที่เลย รถคันนี้นี่ท่อใหญ่น่าจะแรงอยู่
เดี๋ยวท่อ เดี๋ยวท่อ เดี๋ยว
<laughs> เลย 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 ไม่ต้องกลัว แมคโครอยู่ตรงนี้ตั้งสองคันนี่ แค่นี้นี่จับโยนเลย อีก อีก เลย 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 พอ สบายมากเลยแค่นี้ <laughs> ถ้าเป็นรถดำป๊ายันนี่ไม่อยู่นะครับ คว่ำแน่นอนเลย โอ้ จมอย่างหนักเลย อย่าลบเยอะเลย เนี่ย หม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ สมพ่อแต่ก็ใส่ท่อใหญ่ ท่อใหญ่นี่มันแรงอย่างนี้แหละ นี่ดูดิ หม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ แต่ท่อเล็กๆ นี่ไม่แรงนะ อ่ะ จารย์วาวจัดไป อย่าให้เสีย โอ้ หม้อก๋วยเตี๋ยวตั้งสองอันเนี่ย จะเอาคืน จะเอาดินคืนบ่ อ๋อ ไม่ว่ากันนะครับ บางคนเขาก็ชอบ รถสวยๆ นะครับ
ได้ล้อ
ป๊ายันก็ชอบนะ รถสวยๆ เนี่ย แต่ว่าไม่มีเงินซื้อแค่นั้นแหละ โอ้ ทีมงานนี้น่าจะแปดคันมั้ง แปดเก้าคันนี่แหละ โอ้ อีสานใต้ดำแต่ง เอาเลย เลย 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 ดูท่อด้วยเด้อ เอาดูท่อข้างหน้าด้วย แรงๆ เลย เอา พุดเลย เออ ควันโขมงเลย ไม่แรงเหมือนรถเสี่ยเอเลย เสี่ยเอบอกว่าจมไม่ว่า แม็คโครอยู่ตรงนี้เอง อย่างน้อยๆ ก็ต้องเสียดาก <laughs> โอ้ มัวแต่ดูรถดำเนี่ย เสี่ยบอมโกยตรงนี้เกือบหมดแล้ว ฮะ ตรงนี้นะ นี่อัดตรงนี้เลย ให้เบียดตรงนี้นิดหน่อยอ่ะ เออ ให้ถอยปิดตรงนี้เลย ได้อยู่ มาเลย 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 ซ้ายหางขวาหาง เราดูเอาเอง อ่ะ มือยาวๆ ไปเสี่ยบอม เออ โกยเข้าไปก่อน อ่ะ เอา หักเลย หักเลย เลย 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 เลย
หักเลย
ต้องพุ่งนะครับ ต้องพุ่ง เอาเลย เลย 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 โอ้ แรง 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 อีก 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 ถอยอีก ถอยอีก แหม ฮะ นี่ นี่ เสี่ยบอมมีหน้าที่โกยก็โกยไป
หมูโมมาฮอเลย โคกายลองขึ้น
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามครับ ป๊ายันแม็คโครด่วนครับ ฝั่งนู้นก็พอฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็พอฝั่งนี้แหละ โอเค จัดไป